ท่านชาว Facebook นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่จะโชว์สเต็ปบ้านๆนะครับ <laughs> ของแรตแต่ปุ๊ครับ รู้จักปะ ไหนวะ
และดีเจครับหนึ่งชั่วโมงเต็มอิ่มต่อจากนี้ไป
เพลงไม่เห็นมันเลย
อยู่กับผมดีเจออฟเจ้าเก่าทีมระดับสี่พร้อมการันตีความมาในช่วงนี้เช่นเคยครับ
ทำไมหลับอ่ะ
ทำไปเลยนะครับหนุ่มสาว
เต้เต้เอามั่งเต้เอามั่ง
เอาเดี๋ยวเพลงน่ารักน่ารักคิกกุกกันหน่อยนะครับ
เฮ้ยมึงเต้นเสร็จมึงลงเลย เต้นเสร็จลงเลย
อันนี้คือคนต่อไปครับ
แต่ละเพลงไม่เหมาะกับหน้าตาดีเจเลย
เป้ครับผม
สะบัดบอย
ไอ้ไอ้ดูหน้าดูหน้าด้วย
หยุดด้วยนะพี่อ่ะ
ป่าแป้งนี่ป่าแป้ง ครับป่าแป้งครับผม นี่เสยผมไป นี่
อืม
ว่ายน้ำว่ายน้ำ ไอ้ไอ้จุดจุดจุด
เต้เฮียแล้ว ดึงดาวดิดึงดาว
ไม่เก็บให้กูเต้นเลยท่าเก็บเจี้ยงเลยชิบหาย แม่งานนั่นน่ะ
รู้สึกปีนี้ฉลองครบรอบสี่ปีนะครับ
ไปเล็กไปเล็กไป
อ่าคนต่อไปครับ
อลังการปีที่แล้วนะครับ หนุ่มหล่อสาวสวยโคโยตี้จ๋าเต็มที่หน่อยท่านนะ
<laughs> เพื่อนมาเพื่อนเพื่อนมาแล้ว
เล็กพาเลยวะ ดึงดาวได้ดึงดาวได้
น่ารักน่า
มึงดึงไงกันนะ
นี่เนี่ย
รัก
ชักว่าว
เป็นไม้โค้ดครับ
รู้สึกที่การเจเนี่ยไม่เจอพี่นพตั้งนานนะครับมาปีนี้ได้หล่อกว่าเดิมนะฮะ
โอ้ยต่อคิ้ว
หล่อๆนี้มีเงินให้ดีเจยืมมาสองร้อยไหม
ขอให้จบเพลงดิ